อ๋อ พี่น้อง เบิ่งนกพี่น้อง โอ้ย ปลา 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 โอ้ย พี่น้อง ขาวขาวเต็มเลยพุ้นครับพี่น้อง โอ้ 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 โอ้ย เต็มป่าเลยพี่น้อง ขาวขาวพุ้น บ่แม่นหยังเด้ครับพี่น้องพุ้น เออ พู้นละพี่น้อง เต็มเลยในป่าพี่น้องพุ้น โอ้ย พุ้นก็นกก็หลายพี่น้อง เต็มป่าเลย โอ้ย เออ ขาวๆ พุ้นพี่น้อง บ่แม่นหยังเด้ครับ มีแต่นกเด้ครับพี่น้อง ในน้ำก็มีปลาหลาย มีฮอดปลา มีฮอดปูพุ้นล่ะครับพี่น้อง เออ ครับ เบิ่งแหล่งธรรมชาติ นกกระยางขาว โอ้ พี่น้อง เต็มป่าเลย ปาด อุ้ย โอ้ พี่น้อง เต็มเลย นั่นก็คือว่านกกระยางขาวพี่น้อง โอ้ โอ้ ธรรมชาติดีๆ พี่น้อง ปาด โอ้ เบิ่ง เบิ่ง พี่น้อง เบิ่ง โอ้ หลายอีหลีครับพี่น้อง นกกระยางขาว โอ้ ในแหล่งธรรมชาติพี่น้อง อุ้ย ปลา ปลาหยังบุครับพี่น้อง ขึ้นมานี่ตัวบักใหญ่เลย โอ้ ปาด นี่น้ำดีหลายครับพี่น้อง ปลาขึ้นมาเต้น มีแต่ตัวใหญ่ๆ ล่ะครับมื้อนี้ เบิ่งพุ้น โอ้ เด้อพี่น้อง โอ้ นกเต็มเลยครับพี่น้อง ขาวๆ แหล่งธรรมชาติ ปาด โอ้ ทั้งปลา ปลาก็ขึ้นหลายพี่น้องเอ้ย เต็มเลย ย่างเบิ่งปลา เบิ่งปู เบิ่งนกไปก่อนพี่น้อง ให้มันบรรยากาศ เปิด ปลาก็หลาย นกก็หลาย เต็มขาวๆ พี่น้อง เห็นบ่ครับผม มีแต่นกเด้อครับ นกกระยางขาว หรือนกปากห่าง แถวป่าโกงกางพุ้นล่ะครับพี่น้อง ฮ้องก้ากากากอยู่พุ้นครับ แม่นนก มีแต่นกทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง อู้ย หลายหลาย ว้าว พี่น้อง โอ้โห อุ้ย อุ้ย ปาด โอเคครับพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ล่ะครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะครับ สวัส